ไปแช่ไปครับแช่ไปครับ ห้วยโอนครับตอนนี้ แพร่ไปถึงนายอำเภอนายกนะครับ ขอเรือดำน้ำสักคำนี้ ออกบ้านไม่ได้เลย แม่ค้านุ่มคอกครับ นุ่มคอกร้อนๆครับฝนตกๆน้ำท่วมๆ สั่งลกรังรักสิบรอดเดี๋ยวลกรัง
สิบบาทสิบบาท บายบายแล้ว เอ๊ะ ล้างหนูกองเลยล้างหนูทุกเลย
ทำมาในร้านน่ะ ฮะ
อย่างอีกหนึ่งในครัวเต็มเลย
ในรั้วเต็มแล้วได้ลงในรั้วเลยต้องไงครับ
ยังยัง ยังรักนิ้วได้
มึงรับบ่ได้
ว่า
เออว่าเรื่องมา ว่าเรื่องมาว่าก็กินดูดิบ้านหลังไม้ว่าตกลงมึงว่ามึงไปด้านวันมันว่าไหม
เออ ไม่รออะไรบอก
เออ มันล็อกกันไม่ได้เบิร์ดดิเบิร์ด
เห็นมันเข้าไปเลย
แต่มันข้าไปเลยเอออย่างว่าไม่โกทำแบบ จะบันเลยข้าไปเลย โยกพวกนี้มดนั้นเด็กโยกโยกน้องสมมตินี่ก็มดต่ำกว่านอกเลยอย่าง อันนี้สมมติเป็นวันนั้นคนบ้านนั้นก็ไม่บอกใครว่าต้องกูอยู่แล้วไม่บอกใคร
อ๋อ
แต่ว่าทำขึ้นได้แล้วแกงร่องตา แล้วบอกแกงแกงแกงไก่ยังถือปลาเยอะยังถือร่องตาตามันตาคือ แล้วพี่น้องกินกันประมาณเรื่องเอาล้อไม้เด็กเบื่อเย็นเหล่าหม้อเทิบเหล่าเบาไม้ปลอมร่องตาตรงเลย อันนี้เราอันนี้มัดอารมณ์ไม้ตั้งแกงตั้ง
หาไปตกป่าวัวบง
ข้าวไรเปียก นาย
อะไรไปเอาเรือมาจากตาเราก่อน
มาในครัวเดี๋ยวในครัวเดี๋ยวไปนะ
เรือเรืออยู่ตาเราเลย
ไปไล่ร้อยกูตา ตับตายชมต่อรอเลยนะว่ายาว
น้ำเต็มไหมในนั้น
มาว่าคนก่อนนี่
ไม้ตอนขึ้นแล้วก็นำ
คนก่อนตานี่ไม่เบื่อถึงเลยนะ ฮะมายา
นะ
เดี๋ยววันก่อนเลยวันทุกตานี่ไม่เบื่อถึงเลย
มาคือ
ไม่บอกแต่ที่เรา
บนเพื่อนบนเพื่อนไม่ขึ้นที่
มันไม่ขึ้นมันนี่ที่นะ เออ แค่รอนแรกวันนั้นเบื่อไม่ไม่ดาวเลย
เนี่ยต้องโกหต้องโกหเกี่ยวกับบ้านเลย
นั่นแหละ
นาบ้านอันนั้นเดี๋ยวนานาเลย
แต่เพื่อนเห็นที่แบบเบื่อแค่รอนไปเลยต้น
ว่า ไปเอาเกลือเรือมาได้ตายรถ <laughs> ป้ารถออกมา แต่แล้วน้ำบานนู้นนั่นข้าวถึงบ้านของโกมัน
มันทิ้งอะไรแต่ว่านู้น
แต่ว่าไม่ มันไม่ข้าวแล้วแต่ว่าถึงหน้าบ้าน
แต่ไม่รู้เออไอ้ไอ้ไอ้ก็แบบนี้เปล่าหรอก ไปขึ้นเลยมันแบบ
ภาษีมันไม่ได้โลกที่แหละตรงนี้ รถจะคว้างอยู่เต็ม
หลอกก็ไม่
ไม่เป่านะ
ไม่กล้า หลอกไปถึงกลางหลังต่อกลางหลังมันยังแค่เดียวแค่เดียวมัน
ใช่ ถึงตรงนี้เบิกกันลักอะไร
มันนะตัวน้อยหลังน้อยหลังชุดนึงแต่ว่า
มานี่เรามันเราจะเล่าไม่กันในดับอิดกันนะตรงนี้ไม่ใช่น้ำมันหวานพอนะ บาพอไม่เลย
แต่นู่นนู่นนู่นแค่รถบอมเบอร์นั่นมันเล่เล่บางอย่างวันมือ
เออ
ความเพียง
มาเล่มั่งไง
เออ เงี้ยจอด เงี้ยจอด
ควักไปทำควักไปถึงผู้สมัครอีกเลย
ลง
อบจ
ลงอันนั้นอันไหนได้หลักก็ได้ก็หลักบาละบาหลัก กัน แล่ๆพี่น้องว่าเงินแล้วเป็นนี่ ข้าวเตะพี่น้องว่าแต่ว่าข้าวเตะละฮัดยัง
มาแน่ นี่แม่นักตัวนี่นี่ บสมัคร โซโซจ อบจได้นี่ เวลาปันเนี่ยมาแล่มั่งไง
แต่แต่ก็เยอะเลย
<laughs> แล้วไงร้อยไปก่อน
น่าออกไปแล้ว มัน
กันยังไงนี่
ไม่
ป้องกันก่อนนะไอ้วุฒิเรนไปนะห้ามรักวัว ลอยซ้ำจันไปเลย
เอาเอาจับเอา เอาจับเอาหนึ่ง
ต่อไม้ต่อเลย
ตั้งลูกปลาโอ้ย
อ๋อไม่ต้องหยิกกับเร่เดือนก็อีบอกว่าบัวที่ออกแล้วตัวไอ้กบเร่เดือนนะเนี่ย แสดงว่าบัวที่ออกแล้ว เมียว่าตัวไอ้กบไปเลย มาเล่นนี้บ่าวมาเล่นนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมมา อืม ไปเลยมั้ง
<laughs>